สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆ จากหนังสือกงล้อกรรมบทเรียนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีข้อความตอนหนึ่งที่แบบโหมันเข้มข้นมาก เป็นเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องไปเจอกับเอ่อผลของการกระทำของตัวเองแบบจังๆเลย
ครับ น่าสนใจครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองดูกันค่ะว่า เรื่องเนี้ยมันสะท้อนแนวคิดเรื่องกรรม เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ที่อาจจะดูซับซ้อนให้เห็นภาพยังไงบ้าง แล้วก็เอ่อมีบทเรียนอะไรที่เราพอจะหยิบจับไปคิดต่อได้ไหมไหม
ครับผม
มาลองแกะเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ คือจริงๆ ประเด็นเรื่องกงล้อเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ที่ เอ่อทรงพลังมากนะ ในทางปรัชญาตะวันออกที่เอามาใช้อธิบายกลไกของกรรมที่มันมันมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้
อืม ค่ะ
ก่อนจะเข้าไปในเรื่องอาจจะขอขยายนิดนึงไหมครับว่า กรรมในที่นี้ก็คือกฎแห่งเหตุและผลทำอะไรไว้ก็ได้ผลอย่างนั้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี
ค่ะ เข้าใจได้ค่ะ
ส่วนสังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิด ก็คือวงจรชีวิตที่มันหมุนไปเรื่อยๆ ด้วยแรงขับของกรรมนี่แหละครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเรื่องกันเลย ตัวละครหลักชื่ออารีนะคะ เป็นก็เป็นหญิงสาวชาวบ้านทั่ว ๆ ไปเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าเอ่อเธอมีทัศนคติบางอย่างที่ค่อนข้างจะมองคนอื่นในแง่ลบหน่อย โดยเฉพาะคนที่ดูด้อยกว่าตัวเอง
อ๋อครับ
เธอมักจะพูดจาแบบดูถูกเหยียดหยามอะไรแบบนั้นนะคะ มีประโยคเด็ดของเธอเลย ที่พอเห็นคนลำบากหน่อยก็จะพูดว่า อืม ชาติก่อนคงทำกรรมอะไรไว้ละสิ ถึงได้เกิดมาจนแบบนี้อะไรทำนองนี้
โอ้โห แรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ คือมันเผยให้เห็นเลยว่า หนึ่ง คือเธอเชื่อเรื่องกรรมแบบผิวเผินมากๆ กับ สอง คือชอบตัดสินคนอื่นไปแล้ว
ครับ ครับ
ชีวิตประจำวันก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องบุญเรื่องบาปเท่าไหร่ วัดวาไม่ค่อยเข้า พ่อแม่เตือนเรื่องกฎแห่งกรรม เธอก็
ไม่เชื่อ
หัวเราะเยาะเลยค่ะ ไม่เชื่อเลย จนกระทั่งคืนหนึ่งเอ่อมีเรื่องในฝันเกิดขึ้น
ครับ พฤติกรรมของอารีตอนแรกนี่มันก็น่าคิดนะครับ คือมันไม่ใช่แค่นิสัยไม่ดีธรรมดา แต่มันสะท้อนความ เอ่อ ความไม่เข้าใจหรืออาจจะเรียกว่าความประมาทเลยก็ได้ต่อกฎแห่งกรรม
ความประมาทเนาะ
ใช่ครับ การไปดูถูกคนอื่นแบบนั้น ในมุมมองของเรื่องนี้ มันก็เหมือนกับการสร้างเหตุที่ไม่ดีให้ตัวเองนั่นแหละครับ โดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้เรื่องหรือว่าไม่เชื่อเลยก็ได้
เหมือนหว่านเมล็ดร้ายๆให้ตัวเอง
อะไรประมาณนั้นเลยครับ
แล้วความประมาทนั่นแหละค่ะ ก็นำไปสู่ประสบการณ์ในฝันที่แบบโอ้โห น่ากลัวมาก คืนนั้นเธอฝันว่าไปอยู่ในที่โล่งๆ กว้างๆ ที่มันมืดไปหมดเลย
ครับ บรรยากาศคงวังเวงน่าดู
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ยินแต่เสียงคนร้องโหยหวน ฟังแล้วขนลุก แล้วกลางลานนั่นเอง มีสิ่งที่เรียกว่ากงล้อเหล็กยักษ์
กงล้อเหล็กยักษ์
ค่ะ ใหญ่ มากๆ แล้วก็หมุนช้าๆนะคะ แต่ดูหนักแน่นมีพลังมากๆ แล้วก็บดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้ามันไปหมดเลย
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวจริง
ทันใดนั้นเองค่ะ ก็มีชายชุดดำทะมึนทะมึนโผล่มา แล้วก็ลากตัวอารีไปหากงล้อนั่นเลย
ครับ
เธอตกใจมาก ร้องเสียงหลงเลย ปล่อยนะ ฉันยังไม่ตาย นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
อืม ปฏิกิริยาตามธรรมชาติเลย
ชายชุดดำก็ตอบกลับมาด้วยเสียงเรียบๆ แต่ดังชัดเจนว่า นี่คือกงล้อกรรม มันหมุนเสมอ ไม่เคยหยุด ใครทำกรรมอะไรไว้ ดีหรือชั่วก็ต้องมารับผลทั้งนั้น ไม่มีข้อยกเว้น เจ้าก็เหมือนกัน
อื้อหือคำพูดนี่ตอกย้ำเลยนะ
ค่ะ ชัดเจนมาก เรื่องความเป็นกลางแล้วก็ความแน่นอนของกฎแห่งกรรมในเรื่องนี้
ครับ ภาพกงล้อเหล็กยักษ์นี่มัน มันเหมือนทำให้แนวคิดเรื่องสังสารวัฏหรือวงจรเกิดแก่เจ็บตายที่มันเป็นนามธรรมมากๆ เนี่ย กลายเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ แล้วก็น่าสะพรึงกลัวมากๆด้วย
จริงค่ะ
ส่วนชายชุดดำนี่ก็เหมือนเอ่อผู้ทำหน้าที่ตามกฎนั้นไป ไม่ใช่ผู้พิพากษาที่มีอารมณ์ความรู้สึก แต่เป็นนกลไกที่ทำงานไปตามเหตุปัจจัย
อืม เป็นกลไก
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือความฝันลักษณะนี้ มันเหมือนเป็นการเอ่อบังคับให้อารีต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอเคยปฏิเสธมาตลอด แบบไม่ใช่แค่ฟัง แต่เจอด้วยตัวเองเลย
เจอแบบเจ็บๆเลย
ใช่ครับ เจอผ่านความกลัว ความเจ็บปวด ซึ่งมันต่างจากการฟังธรรมดาเยอะเลย มันกระแทกความเชื่อเดิมๆของเธอแบบพังทลายเลยก็ว่าได้
พังจริง ๆ ค่ะ เพราะพอชายชุดดำพูดจบ กงล้อก็มาถึงตัวเธอพอดี อารีก็ถูกพลังของมันดูดเข้าไป บดจนละเอียดไปเลย
โอ้
แต่แทนที่จะหายไป เธอกลับมารู้สึกตัวอีกที พบว่าตัวเองเกิดใหม่กลายเป็นทารกน้อยๆ ในบ้านหลังเล็กๆโทรมๆของครอบครัวที่ยากจนมาก
เกิดใหม่ทันทีเลยเหรอครับ
ๆ ในฝันนะคะ เหมือนภาพมันฉายให้เห็นชีวิตใหม่แบบเร็วๆเลย ต้องลำบากตั้งแต่เด็กอดมื้อกินมื้อทำงานหนัก แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเห็นค่า และชีวิตก็จบลง
แล้วก็
แล้วกงล้อก็หมุนมาอีกค่ะ บทเธออีกครั้ง และเธอก็ไปเกิดใหม่
วนลูป
วนจริง ๆ ค่ะ คราวนี้ต่างหน่อย ไปเกิดบ้านคนรวยเลย เป็นลูกสาวเศรษฐีอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่
อ้าว เหมือนจะดีขึ้น
แต่เปล่าเลยค่ะ ชีวิตก็ไม่มีความสุขอยู่ดี เพราะร่างกายอ่อนแอ ป่วยตลอด แถมยังโดนคนใกล้ตัวหักหลัง โกงเงินไปหมด สุดท้ายก็ตายไปอย่างเหงาๆค่ำคืน
โห ไม่ว่าจนหรือรวยก็ทุกข์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ กงล้อมันหมุนไปเรื่อย ๆ เลย อารีเห็นตัวเองเกิดแล้วตายซ้ำๆไม่รู้กี่รอบ เป็นทั้งคนรวย คนจน คนสวย คนขี้เหร่ คนฉลาด คนโง่ อายุยืน อายุสั้น สุขภาพดี พิการ สารพัดรูปแบบ
ครับ
แต่สิ่งที่เหมือนกันทุกชาติภพที่เธอไปเจอคือ มันมีความทุกข์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอเลย ไม่มีความสุขที่มันจีรังยั่งยืนจริงๆแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาในฝันอีกค่ะ
อือฮึ
ย้ำว่านี่แหละกงล้อกรรม การเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังหลง ยังยึดมั่น ไม่เข้าใจบุญบาป ก็ต้องถูกบทขยี้หมุนวนไปแบบนี้ไม่รู้จบ
อืม ครับ ประสบการณ์ที่วนซ้ำๆในฝันนี่มันชี้ประเด็นที่เอ่อท้าทายความคิดเราเหมือนกันนะครับ คือเรื่องกำลังจะบอกว่าสถานะภายนอก รวยจนสวยไม่สวยเนี่ย มันไม่ใช่ตัวชี้วัดความสุขทุกข์ที่แท้จริงเลย
อืม
แต่มันเป็นแค่ผลของกรรมเก่าที่ส่งมาในรูปต่างๆ กันไปเท่านั้นเอง
น่าคิดนะคะ
ครับ แล้วมันก็ชวนให้เรากลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะ ว่าเวลาเรามองคนอื่นที่เขาสำเร็จหรือเขาล้มเหลว เรามองผิวเผินไปหรือเปล่า เรื่องนี้บอกว่าลึกลงไปทุกชีวิตก็มีภาระ มีความทุกข์ในแบบของตัวเอง ซึ่งมาจากเหตุปัจจัยที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะ
ค่ะ
แล้วการที่เราไปตัดสินคนอื่นง่าย ๆ แบบที่อารีเคยทำมันก็อาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ พออารีเห็นภาพรวมของวงจรทุกข์ที่มันไม่จบไม่สิ้นแบบนี้ซ้ำๆ เธอก็กลัวสุดขีดเลยค่ะ
ครับ คงจะกลัวจริง
กรีดร้องออกมาแบบสิ้นหวัง ไม่อยากกลับเข้าไปโดนบทอีกแล้ว มันทรมานเกินไป เธอก็เลยยกมือไหว้ร้องขอทั้งน้ำตาเลย ได้โปรดเธอปล่อยฉันไป ฉันไม่อยากโดนบทอีกแล้ว ฉันผิดไปแล้วจริง ๆ จะไม่ดูถูกใครอีกแล้ว จะทำบุญจะขออโหสิกรรม
ๆ อืม นี่คือจุดที่สำนึกผิดจริง ๆ แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนเลย แล้วเสียงเดิมก็ตอบกลับมาค่ะ แต่คราวนี้เหมือนมีแววความหวังนิดๆ
ครับ
เสียงนั้นบอกว่า ถ้าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ โอกาสที่จะแก้ไขก็มีอยู่เสมอ กลับไปทำความดีเถอะละเว้นความชั่ว อย่าประมาทอีก
โอ้ อันนี้สำคัญเลยนะ
สำคัญมากค่ะ มันเหมือนบอกว่า ตราบใดที่ยังไม่ตายก็ยังมีสิทธิ์เลือกทางเดินใหม่ได้
ครับ ยังมีโอกาสเสมอ
พอสิ้นเสียงนั้น อารีก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นตึกตึกตึก ความฝันมันเหมือนจริงมาก ฝังใจสุดๆ
ครับ คงเป็นฝันที่ลืมไม่ลง
เช้ามานี่เธอรีบไปวัดเลยค่ะ ไปหาหลวงพ่อ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟัง
ดีเลยครับ ไปหาผู้รู้
หลวงพ่อท่านก็เมตตามากค่ะ ฟังจบแล้วท่านก็ไม่ได้บอกว่า โอ๊ย ก็แค่ฝันไปอะไรแบบนั้นนะคะ
ท่านว่ายังไงครับ
ท่านกลับยืนยันว่าสิ่งที่อารีเห็นน่ะ มันคือภาพจำลองความจริงของสังสารวัฏที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้จริง
อ้อ ยืนยันเลย
ๆ ค่ะ ท่านอธิบายว่าชีวิตมันก็เวียนวนแบบนี้แหละ ไม่มีใครดีใครแย่ถาวรหรอก ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรม คือการกระทำที่เราทำทำกันไว้นี่แหละ
ครับผม
แล้วหลวงพ่อก็ชี้ทางสว่างให้อารี ท่านบอกว่าการจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ หรืออย่างน้อยๆทำให้การหมุนมันเบาลง ไปในทางที่ดีขึ้นได้เนี่ย มันต้องอาศัยการสร้างเหตุใหม่ที่ดี
สร้างเหตุใหม่
ใช่ค่ะ คือตั้งใจรักษาศีลห้าให้ดี หมั่นทำบุญให้ทาน ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือฝึกจิตภาวนา เพื่อให้เกิดปัญญา รู้ทันกิเลส ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ที่มันเป็นตัวผูกเราไว้กับกงล้อนี่แหละค่ะ
ครับ ครบถ้วนเลยทั้งศีลทานภาวนา
แล้วผลลัพธ์ก็น่าทึ่งมากค่ะ อารีเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจริงๆ
เปลี่ยนยังไงบ้างครับ
จากคนที่เคยมองโลกแง่ร้าย ปากร้าย ดูถูกคน ก็กลายเป็นคนใจดีมีเมตตา พูดจาดี เห็นใครลำบากก็เข้าไปช่วยเต็มที่เลย ขยันเข้าวัดฟังธรรม ใส่บาตร สวดมนต์ภาวนา จนกลายเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านไปเลยค่ะ
โอ้โห เปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เลย
ค่ะ เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ครับ การเปลี่ยนแปลงของอารีนี่คือคือหัวใจของเรื่องเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าการตระหนักรู้ถึงผลของการกระทำอย่างลึกซึ้งจริงๆเนี่ย แม้จะผ่านฝันที่น่ากลัวก็ตาม มันมีพลังมากกว่าคำสอนหรือคำขู่ไหนๆเลย
จริงค่ะ ประสบการณ์ตรงมันทรงพลังกว่า
ใช่ครับ มันชี้ว่าความเข้าใจเรื่องกรรม ไม่ใช่แค่เรื่องงมงายนะ แต่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นได้จริงๆ
อือฮึ
แล้วคำสอนของหลวงพ่อก็ลึกซึ้งมาก ท่านไม่ได้บอกให้หนีกรรมเก่านะครับ เพราะมันหนีไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ทำไปแล้ว
แต่ท่านชี้วิธีจัดการกับกรรม คือหยุดสร้างกรรมไม่ดีเพิ่ม แล้วก็เร่งสร้างกรรมดีใหม่ๆ ควบคู่ไปกับการฝึกจิตให้มีปัญญา มีกำลัง เพื่อจะค่อยๆก้าวข้ามอิทธิพลของวงจรนี้ไปได้
เหมือนเปลี่ยนจากคนที่โดนกรรมลากไป มาเป็นคนกำหนดทิศทางเอง
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย คือใช้กรรมปัจจุบันนี้แหละกำหนดอนาคต
พอเรามองภาพรวมเรื่องกงล้อกรรมทั้งหมดแล้ว บทเรียนที่ได้นี่มันก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือกฎแห่งกรรมนี่มันครอบคลุมหมดจริง ๆ ไม่ว่าใคร รวยจน ดีเลว โดนหมด ไม่มีข้อยกเว้น
อืม เหมือนกฎธรรมชาติ
ใช่ค่ะ อย่างที่สองคือ การไปตัดสินหรือดูถูกคนอื่น จากสภาพที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ มันเสี่ยงมาก เพราะเราไม่รู้เลยว่าอดีตเขาเป็นไง อนาคตเราจะเป็นไง การตัดสินคนอื่นเลยดูตื้นเขินไปหน่อย แล้วก็อาจจะสร้างกรรมไม่ดีให้ตัวเองอีก
ครับ น่าคิดครับ
ข้อ สาม คือ บุญกับบาป หรือการกระทำดีไม่ดี มันมีผลโดยตรงกับคุณภาพชีวิตในวงจรนี้จริง ๆ กรรมดีก็เหมือนช่วยให้กงล้อมันหมุนไปทางสบายขึ้น สู่ที่ดีๆ กรรมชั่วก็ทำให้มันติดขัด ไปสู่ความทุกข์
ครับ ชัดเจนครับ
แล้วก็ข้อสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ คือ มันมีทางออก ไม่ใช่ต้องวนอยู่ในนี้ตลอดไป หนทางนั้นก็คือการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท มีสติรู้ตัวเสมอว่ากำลังทำอะไร พูดอะไร คิดอะไร แล้วก็หมั่นสร้างเหตุดีๆ คือรักษาศีล ให้ทาน แล้วก็ฝึกภาวนา เพื่อลดความยึดติดที่เป็นเหมือนเชื้อไฟให้กงล้อมันหมุนต่อไปนะคะ
ใช่เลยครับ บทเรียนพวกนี้เน้นเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคลมาก ๆ เลยนะ คือเราเป็นคนสร้างทางเดินชีวิตตัวเองผ่านการกระทำในปัจจุบันนี้แหละ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ให้พลังในการเปลี่ยนแปลงกับเราด้วยนะ ไม่ว่าอดีตจะเป็นไง ปัจจุบันนี้แหละ คือจุดที่เราเลือกทางใหม่ได้เสมอ
เป็นมุมมองที่ให้ความหวังนะคะ
ครับ ให้ความหวังชัดเจนเลย ถึงภาพกงล้อจะดูน่ากลัว แต่คำตอบสุดท้ายที่อารีได้ยินคือ โอกาสยังมี ตราบใดที่ยังหายใจอยู่ นี่เป็นสารที่สำคัญมาก ว่าประตูสู่การเริ่มต้นใหม่มันเปิดรออยู่เสมอ ถ้าเราเลือกจะเดินเข้าไป
จริงค่ะ เรื่องของอารีกับกงล้อกรรมก็เลยเป็นเหมือนอุปมาที่คอยเตือนใจเราถึงกลไกที่อาจจะมองไม่เห็น แต่ก็ทำงานอยู่เบื้องหลังชีวิตเราตลอดเวลา เชื่อมโยงการกระทำวันนี้กับผลในวันหน้า
ครับผม
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเรา ก็อาจจะหมายถึงการมองว่าทุกขณะปัจจุบันเนี่ยมันคือทางแยกสำคัญที่เราต้องเลือกว่าจะไปทางไหน จะสร้างเหตุแห่งสุข หรือเหตุแห่งทุกข์ จะปล่อยให้กงล้อมันหมุนพาไปเรื่อยๆ หรือจะเริ่มจับพวงมาลัยควบคุมทิศทางด้วยการกระทำด้วยความคิดของเราเอง
ครับเป็นข้อสรุปที่ดีมากครับ ชวนให้คิดต่อจริง ๆ แล้วในฐานะที่เราคุยเรื่องนี้กันมาพอสมควร ผมก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือถ้าแนวคิดเรื่องกงล้อกรรม ที่มันหมุนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันสะท้อนความจริงบางอย่างของชีวิต และโอกาสในการปรับเปลี่ยนก็อยู่ในมือเรา ตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่
ค่ะ
ลองถามตัวเองดูไหมครับว่า เอ๊ะ มีการกระทำความคิดหรือทัศนคติเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเราวันนี้ ที่ถ้าเราลองปรับเปลี่ยนมันนิดหน่อย มันอาจจะช่วยให้การหมุนรอบต่อไปของกงล้อชีวิตของเรา มันเบาสบายขึ้น หรือไปในทิศทางที่เราอยากให้เป็นมากขึ้นได้บ้างไหมนะ
อืม
ไม่ต้องหาคำตอบเป๊ะๆหรอกครับ แค่ลองใช้เป็นเหมือนกระจก ส่องดูตัวเอง ทบทวนดู ก็อาจจะได้แง่คิดอะไรดีๆ กลับไปได้ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ ให้กลับไปสำรวจตัวเองกันดูนะคะ